ตอนแรกก็จอดตรงนี้แล้วโขงออก ดงยางก็เลยลงไปกันหมด
เขานอนตรงนี้เนาะ
นอนแล้วเสียงเสียงเดินไง
เขาเอาเป็นทางออกเขาเลย
นี่ค่ะออกริม
พี่ก็ไม่ได้
รถติดยาวเลย
เหรอ
โอ้โหแอ่งกระปะติดแบบ ดูดิไม่สามารถแซงใครได้อ่ะแบบ ติดไปหมด ใครออกใครเขียน
ไม่รู้ เห็นเขาพูดอยู่
หน้าแบบ
โอ้โหช้างออกมาเลย
เมื่อกี้สิบสามแล้วนะ อันนี้กี่ตัว
ไลฟ์เพจด้วยที่
ไว้เพจเพจหรือ TikTok เดียว
เอาตามใจเลยเพจนะ
ดู ดูตัวเล็กนี่ ละมุนอะไรกันอืมมันตูด
กินโป่งไงไม่รู้จะถ่ายตรงไหนเลยอยู่สามจุดเลยเนี่ย
ทีนี้ไปหาข้าวต้มที่ลำตะคองแน่
จ้า
แต่คืนนั้นที่เราที่เรา ยี่สิบกว่านะ คืนนั้นยี่สิบกว่า
อ๋อ
วันนี้ผมสู้ลงหลายรอบ
เออจริง
แล้วไม่ได้นอนด้วย กระจุกตูดอะไรกันอยู่ตรงนั้น
กินโป่งไง คนควัน
ทุ่งกวางค่ะ ช่วยตอบ
ขอบคุณค่ะ
ช้างเขาใหญ่ใครก็แล้วกัน ถ่ายจับเลยนะคะแอดตัวนี้ ยิงไส้แตก นี่แสดงว่าคืนนี้ไม่ต้องตอบ
พี่อะ มันถ่ายโอ้โหดูดู จะจุกอยู่นู่น ดูดิวิ่ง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  เอาวิ่งวิ่งวิ่ง เอาเอาไอตัวเล็กเลยวิ่งซอยเท้า เฮ้ยดูมันน่ารัก เฮ้ยดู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 มันวิ่ง
ดูความเขาหันตูดชนกันในโป่งดิโคตรน่ารักอ่ะ
ฮัลโหล
อ๋ออยู่ตรงนี้ก่อน นี่ทิ้งแม่ด้วนไปหมดเลยแม่ด้วนยืนเอ๋ออยู่นั่นน่ะ
เออว่ะ
แม่ด้วนยืนอยู่ เอ้า บอกหนูเหรอ
อืม
พี่ป้อมอ่ะพี่ป้อม
นี่ไงมันบอกเนี่ยทิ้งผมด้วยมันว่า
ไม่มาใช่ไหม
กลับแล้ว กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวส่ง
ฮะ
ไม่รู้
เช้านี่ไง สองโมงกว่าแล้วไม่รู้เหรอ ไม่เข้าไม่เข้า
ตอนนี้เหรอ
ตอนที่ขับรถมา
เห็นบอกว่าตอนสองโมงกว่า
อยู่ห้าโมงกว่ามาเนี่ย
เห็นเขาคุยเห็นคนนั้นเขาคุยบอกว่ามันวิ่งไล่มอไซค์ ตอนสองโมงกว่า
สี่โมง
อีกอีก ขอบคุณค่ะทักทายทุกคนที่เข้ามานะคะแอด ไม่ได้อ่านทุกเม้นต์นะเพราะว่า มันมองไม่ค่อยเห็นค่ะ พยายามจะ ถ่ายภาพ
นี่แล้วเอาตัวเอาตัวตัว
คนไฟสู้ๆ
พี่ก็ไม่ได้รีบ
รถติดยาวเลย
เหรอ
โอ้โหแอ่งกระทะติดแบบ ดูดิไม่สามารถแซงใครได้อ่ะแบบ
อ๋อ
ติดไปหมด อุ๊ยใครออกใครเชียร์
ไม่รู้
อืม
เห็นเขาสูบอยู่
ตรงข้างหน้าแบบ ว้าย
ยืนมุมที่เป็นแบบอ๋อ
แดดบังวะ โอ้โห ช้างออกมาลุ่มๆเลย
เมื่อกี้สิบสามแล้วนะ อันนี้กี่ตัว
ไลฟ์เพจด้วยดิ หืม
ไลฟ์เพจเพจหรือ TikTok เดียว
เอาตามใจเลยเพจนะ ดู ดูตัวเล็กนี่
ละมุนอะไรกัน
เฮ้ย
มันตูด
กินโป่งไง ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนเลยอยู่สามจุดเลยเนี่ย
ทีนี้ไปหาข้าวต้มที่ลำตะคองแน่
สาธุ
แต่คืนนั้นที่เรา ที่เรามายี่สิบกว่านะ คือคืนนั้นยี่สิบกว่า
รวม
รวมโขงปีเนี้ย
รวมแน่ ดูไม่กินด้วย
จะได้แม่ด้วนเลยดิเดินลง
ไม่ด้วนไม่รวมโขงกับใคร นู่นนู่นวิ่งแล้ว
โอ้มันซาฟารีเลยวะ ดีกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
สงสารเลย รอบหน้าจะเอาน้ำแข็งใส่ไปขายแล้วนะ
ขึ้นจากน้ำแล้ว
จะน้ำมานี่เลย
ขึ้นมา